แฟนๆเสียดายนางเอกดังโพสต์ไอจีป่วยกระทันหันไม่สามารถไปงานสำคัญได้ แฟนๆช่องเจ็ดอดจะเสียดายไม่ได้หลังนางเอกสาวฮาน่า ลีวิสโพสต์อินสตาแกรมแจ้งข่าวว่ามีอาการป่วยกระทันหันทำให้ไม่สามารถไปร่วมงานคอนเสิร์ตเจ็ดสีคอนเสิร์ตคัมแบ็กร่วมกับเพื่อนๆนักแสดงในช่องได้โดยฮาน่าเผยว่ากราบขอโทษแฟนๆช่องเจ็ดทุกท่านนะคะเนื่องจากฮาน่ามีอาการกระจกตาถลอกและเยื่อตาอักเสบทั้งสองข้างอย่างหนักจึงทำให้ฮาน่าไม่สามารถไปงานเจ็ดสีคอนเสิร์ตได้จริงๆคุณหมอแนะนำให้พักตาให้หายดีก่อนถึงจะกลับมาทำงานได้ฮาน่ากราบขอโทษทางทีมงานทุกส่วนค่ะและที่สำคัญแฟนๆละครทุกท่านและแฟนคลับคนของฮาน่าด้วยนะคะที่ตั้งใจและเตรียมตัวเพื่อมาพบเจอและมาเชียร์กันนะคะขอโทษจากใจเลยค่ะใจสู้ค่ะแต่ตามไม่ไหวอยากเจอทุกๆคนเช่นกันนะคะ